สวัสดีค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์วันนี้เราจะเรียนกันในบทที่ 2 หน้าที่และส่วนต่างๆของพืช ตามหนังสือของนักเรียนนะคะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องความหลากหลายของสัตว์ แต่ครูเอาเรื่องสัตว์เนี่ยไปไว้ทีหลังนะคะ เราก็จะมาเรียนกันเรื่องพืชให้จบในคราวเดียวค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นเรื่องการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุของพืชนะคะ ตามหนังสือของนักเรียนก็จะอยู่ในหน้าที่ 34 พืชประกอบด้วยส่วนต่างๆนะคะ ได้แก่รากลำต้นใบดอกผล ซึ่งส่วนประกอบต่างๆเหล่านี้จะทำหน้าที่แตกต่างกัน แต่ว่าสัมพันธ์กันนะคะ จึงทำให้พืชเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ส่วนประกอบแรกนะคะ ก็คือราก รากจะทำหน้าที่ในการดูดน้ำและแร่ธาตุขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช อีกทั้งยังยึดส่วนของลำต้นนะคะ ให้ตั้งอยู่บนดินได้ โดยทั่วไปนะคะ รากจะมีอยู่ 3 ชนิด ชนิดแรกนะคะ ก็คือรากแก้ว รากแก้วจะมีลักษณะที่ต่อกับส่วนของลำต้น ด้านบนก็จะมีขนาดใหญ่แล้วค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆค่ะ อย่างที่2รากแขนง รากแขนงจะเป็นรากที่ต่อที่เจริญเติบโตมาจากรากแก้วนะคะ จะมีทิศทางขนานไปกับพื้นดิน ถ้าเกิดว่านักเรียนสังเกตในสวนยางของนักเรียนก็จะมีรากยางพาราที่มันโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย อันนั้นก็คือรากแขนง ต่อไปรากฝอย รากฝอยนะคะ จะมีลักษณะเป็นเส้นเล็กๆ แต่ละเส้นเนี่ยก็จะมีขนาดใกล้เคียงกัน เราจะพบรากฝอยในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ แต่ว่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวบางชนิดเนี่ยก็อาจจะมีรากแก้วได้นะคะ ในระยะแรกๆนะคะ หลังจากนั้นพอพืชเจริญเติบโตเต็มที่นะคะ รากแก้วก็จะเน่านะคะ เหลือเพียงแค่รากฝอยทำให้พืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยมีอายุสั้นแล้วก็ขนาดต้นเนี่ยเล็กกว่าพืชใบเลี้ยงคู่ ต่อไปส่วนที่2นะคะ ก็คือส่วนของลำต้นค่ะ ลำต้นก็จะทำหน้าที่ในการชูกิ่งก้านใบขึ้นสู่อากาศ เป็นทางลำเลียงน้ำและแร่ธาตุจากรากไปสู่ส่วนต่างๆของพืชนะคะ แล้วก็ลำเลียงอาหารจากใบไปสู่ส่วนต่างๆของพืช แผนภาพนี้นะคะ ก็จะแสดงลักษณะของท่อลำเลียงน้ำ แล้วก็ท่อลำเลียงอาหารค่ะ ท่อลำเลียงน้ำและแร่ธาตุนะคะ เราจะเรียกว่าไซเลมก็คือท่อสีฟ้าๆที่อยู่ด้านในนี้ แล้วก็ท่อลำเลียงอาหารนะคะ เราจะเรียกว่าโฟลเอมก็คือท่อสีแดงนะคะ ที่อยู่ด้านนอก ซึ่งท่อลำเลียงน้ำกับท่อลำเลียงอาหารนะคะ จะอยู่ติดกัน ท่อลำเลียงน้ำจะทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุนะคะ ไปยังส่วนต่างๆของพืช ส่วนท่อลำเลียงอาหารจะทำหน้าที่ในการลำเลียงอาหารที่พืชสร้างขึ้นนะคะ ไปยังส่วนต่างๆของพืช ภาพนี้จะแสดงทิศทางการลำเลียงน้ำแร่ธาตุและก็อาหารของพืชนะคะ ลูกศรแรกนะคะก็คือ ทิศทางการลำเลียงอาหารนะคะ จะเห็นว่าลูกศรนะคะ ชี้จากบนลงล่าง เนื่องจากว่าพืชเนี่ยเวลาสร้างอาหารสร้างทางใบนะคะ โดยกระบวนการสังเคราะห์แสง ซึ่งใบเนี่ยจะอยู่ด้านบน เพราะฉะนั้นเมื่อใบเนี่ยทำหน้าที่ในการสร้างอาหารเสร็จแล้ว นะคะ ก็จะลำเลียงอาหารเนี่ยมายังส่วนต่างๆของลำต้นที่อยู่ด้านล่างแล้วก็ด้านข้างนะคะทำให้ลูกศรเนี่ย มีทิศทางชี้จากบนลงล่างค่ะ ส่วนลูกศรอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็คือทิศทางการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุนะคะ ผ่านทางท่อไซเลมก็คือน้ำและแร่ธาตุเนี่ยพืช จะใช้รากนะคะในการดูดน้ำและแร่ธาตุในดินเนี่ยขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆของลำต้น ลูกศรก็เลยชี้จากล่างขึ้นบน ภาพเล็กๆด้านล่างนี้นะคะ ก็คือลักษณะของท่อลำเลียงน้ำแล้วก็ท่อลำเลียงอาหารของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวแล้วก็พืชใบเลี้ยงคู่ ทั้งพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยท่อลำเลียงน้ำกับท่อลำเลียงอาหารเนี่ยมันก็จะอยู่ติดกันนะคะ มันจะต่างกันที่การจัดเรียง ดูนักเรียนดู ภาพแรกนะคะก็คือท่อลำเลียงน้ำและท่อลำเลียงอาหารของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะเห็นว่าท่อลำเลียงน้ำแล้วก็ท่อลำเลียงอาหารเนี่ย จะอยู่กันกระจัดกระจายนะคะ ทั่วลำต้น ส่วนพืชใบเลี้ยงคู่ท่อลำเลียงอาหารกับท่อลำเลียงน้ำเนี่ยจะอยู่ด้านนอกเรียงกันอย่างเป็นระเบียบ ต่อไปจะเป็นกิจกรรมการทดลองนะคะ เกี่ยวกับการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุของพืช อุปกรณ์นะคะก็คือ อุปกรณ์ง่ายๆที่นักเรียนสามารถหาได้ที่บ้านนะคะ นักเรียนบางคนอยากจะลองทำเองนะคะ ก็สามารถทำเองได้ที่บ้านได้เลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะก็คือต้นเทียนต้นกระสัง หรือว่าจะเป็นผักกาดหรือว่า ต้นไม้อื่นๆที่ลำต้นมีลักษณะใสก็ได้นะคะ แล้วก็บีกเกอร์หรือว่าแก้วน้ำใส น้ำเปล่าสีผสมอาหารแว่นขยายแล้วก็คัตเตอร์ค่ะ วิธีการทดลองนะคะก็คือให้นักเรียนนำพืชที่มีลักษณะลำต้นที่ใสมา1ชนิดนะคะต้นอะไรก็ได้นะคะแต่ว่าการทดลองนี้ครูจะใช้ต้นกระสังนะคะ ซึ่งนำต้นกระสังนะคะที่ยังมีรากอยู่นะคะให้เอามาแช่ในน้ำที่ผสมสีผสมอาหารแล้วค่ะสีผสมอาหารนี้จะ ใช้สีที่เราสามารถเห็นได้ชัดเจนนะคะอาจจะเป็นสีแดงหรือว่าสีส้มก็ได้ค่ะ แช่ประมาณ30นาทีนะคะเพื่อให้รากเนี่ยดูดน้ำสีผสมอาหารขึ้นไปยังส่วนต่างๆของลำต้นนะคะ จากนั้นเมื่อเวลาผ่านไป30นาทีนะคะเราก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงค่ะว่าจากเดิมที่ต้นกระสังมีลักษณะเป็นสีเขียวใสเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไป30นาทีเนี่ย สีของต้นกระสังจะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ นะคะอันนี้เป็นการสังเกตภายนอกนะคะต่อไปเมื่อเราสังเกตเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาสังเกตภายในลำต้นนะคะโดยเราจะใช้คัตเตอร์นะคะตัด ต้นกระสังในแนวยาวแล้วก็แนวขวางนะคะเพื่อดูลักษณะของท่อลำเลียงน้ำด้านใน จากนั้นก็บันทึกผลการทดลองลงในหน้าที่30นะคะในแบบฝึกหัดของนักเรียน อันนี้นะคะก็จะเป็น แบบฝึกหัดของนักเรียนในหน้าที่30นักเรียนสามารถลอกของครูไปได้เลยนะคะ ระบุปัญหาค่ะ ที่ครูทำตัวขาวๆนี้ก็คือเป็นตัวหนังสือที่ในหนังสือ ของนักเรียนนะคะมีให้แล้วส่วนตัวสีเหลืองๆก็คือสิ่งที่เราจะต้องเติมลงไปนะคะ ปัญหาจากการทดลองในครั้งนี้นะคะก็คือพืชเนี่ยลำเลียงน้ำและแร่ธาตุไปยังส่วนต่างๆของต้นพืชได้อย่างไร สมมุติฐานนะคะก็คือการคาดคะเนผลที่จะเกิดขึ้นไว้ล่วงหน้า ก่อนที่เราจะทดลองนะคะเราคิดว่า หลังจากการทดลองเนี่ยเราผลมันจะเป็นยังไงเราก็เขียนลงไป สมมติฐานนะคะของครูนะคะครูก็จะเขียนว่าพืชเนี่ยดูดน้ำและแร่ธาตุผ่านทางรากแล้วลำเลียงผ่านทางท่อลำเลียงภายในลำต้น นะคะ ตารางบันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะ หัวข้อคำถามในตารางก็จะมีอยู่3หัวข้อ ข้อแรกลักษณะของลำต้น ต้นเทียนนะคะ ในแบบฝึกหัดของนักเรียนเขาใช้ต้นเทียนนะคะครูก็เขียนต้นเทียนเหมือนกันแต่ความจริงเราทดลองกับต้นกระสังนะคะอันนี้ไม่เป็นไรผลการทดลองเหมือนกัน ลักษณะของต้นเทียนก่อนแช่ในน้ำหมึกสีแดง เราคาดคะเนไว้ว่า ต้นเทียนก่อนที่จะ แช่ในน้ำหมึกสีแดงมันมีลักษณะอย่างไรนะคะเราก็เขียนไปและผลการสังเกตชัดๆเลยเนี่ยที่เราเห็นต้นเทียนเนี่ยมันมีลักษณะยังไงเราก็เขียนลงไป ต้นเทียนก่อนแช่ในน้ำสีแดงมันก็จะมีสีเขียวใสอยู่แล้วใช่ไหมคะ พอข้อที่2ลักษณะลำต้นของต้นเทียนหลังแช่ในน้ำหมึกสีแดงหรือว่าน้ำสีผสมอาหารนะคะก็จะเป็นยังไงเราคิดไว้ว่าหลังจากที่เราแช่ต้นเทียนลงในสีผสมอาหารเนี่ยต้นเทียนต้องเป็นสีแดงแน่ๆแหละนักเรียนก็เขียนลงไปบางคนคิดว่าต้นเทียนก็จะมีสีเหมือนเดิมสีไม่เปลี่ยนแปลงนักเรียนก็เขียนลงไปเลย ผลการสังเกตพบว่าหลังจากที่แช่ต้นเทียนลงในสีผสมอาหารสีแดงเนี่ยต้นเทียนก็จะ มีสีแดงนะคะ ต่อไปข้อที่3ลักษณะของลำต้นของต้นเทียนที่ตัดตามขวางและตัดตามยาวเราคาดคะเนไว้ว่ายังไงเราก็เขียนไปแล้วผลการสังเกตจริงๆเวลาเราตัดตามขวางแล้วก็ตามยาวจริงๆเนี่ยเราจะพบว่ามีจุดสีแดงตามแนวท่อลำเลียงที่ถูกตัดตาม แนวขวางแล้วก็เป็นเส้นสีแดงนะคะตามแนวยาว เดี๋ยวมาดูภาพนะคะอันนี้นักเรียนต้องวาดรูปลงในแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ภาพ ใน การตัดตามขวางนะคะเราจะเห็นว่า มีจุดสีแดงๆนะคะหลายๆจุดเนี่ยอยู่ที่ลำต้นของต้นเทียนนะคะ หรือว่าต้นกระสังอันนี้ก็จะเป็นจุดของท่อลำเลียงน้ำและแร่ธาตุนะคะที่ลำเลียงสีผสมอาหารเนี่ยขึ้นไปยังส่วนต่างๆของลำต้นค่ะ ตามแนวยาวนะคะเราก็จะพบว่าเป็นท่อยาวๆนะคะสีแดงเลยนี่ก็คือท่อลำเลียงน้ำและแร่ธาตุนะคะที่พืชลำเลียงจากรากนะคะขึ้นไปยังส่วนต่างๆของลำต้นเลย ทำไมเราถึงใช้น้ำสีผสมอาหารสีแดงนะคะก็เพราะว่า เวลาเราทดลองแบบนี้ เราจะสามารถเห็นท่อลำเลียงได้ง่ายนะคะเพราะว่ามันจะเป็นสีที่ชัดแล้วเราจะสังเกตท่อลำเลียงได้ง่ายว่ามันอยู่ตรงไหนมันมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ ต่อไปสรุปผลการทำกิจกรรมนะคะจากการทำกิจกรรมนี้เราจะพบว่า น้ำสีแดงเนี่ยจะเคลื่อนที่จากรากนะคะขึ้นไปยังส่วนต่างๆของลำต้นซึ่งแสดงว่ารากเนี่ยทำหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุแล้วก็ลำเลียงไปสู่ลำต้นลำต้นก็จะทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุเนี่ยไปยังส่วนต่างๆของพืชต่อไปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ การลำเลียงน้ำและแร่ธาตุของพืชนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ คุณครูฝากนักเรียนนะคะ กดติดตามช่อง YouTube ของคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ